บนโซเชียลมีการแชร์เกี่ยวกับสารพัดอาหารก่อมะเร็ง ทั้งการกินผลไม้เป็นประจำจะทำให้เป็นมะเร็งตับ และการกินปลานิลเลี้ยงเสี่ยงมะเร็งถึง สิบ เท่า เรื่องไหนจริงเรื่องไหนเท็จ พบคำตอบในชัวร์ก่อนแชร์ checklist ร้อยเรียงเรื่องฮิตติดอันดับจากชัวร์ก่อนแชร์ อันดับที่ ห้า ขนมหวานชานมไข่มุกก่อมะเร็งไตจริงหรือ
เป็นไปได้ที่เด็กจะเป็นมะเร็งไตตอนอายุ แปด ขวบ เพียงแต่ว่าบอกว่าเป็นสาเหตุจากกินขนมหวานเนี่ยไม่น่าจะเกี่ยวข้องกัน
อาจารย์ยืนยันว่าขนมหวานหรือชานมไข่มุกไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับมะเร็งไตในเด็ก
เด็กคนอื่นๆที่เป็นมะเร็งไตกันก็ไม่ได้มีประวัติว่าจะกินของหวานเยอะมากมายเป็นพิเศษ มะเร็งไตไม่ใช่มะเร็งที่พบได้บ่อย เด็กล้านคนจะเป็นแค่ สิบ คนเอง
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อนะครับ การกินชานมไข่มุกและขนมหวานมากๆเป็นเรื่องไม่ดีก็จริง แต่ก็ไม่ควรเชื่อมโยงว่าจะไปก่อมะเร็ง อาจต้องดูสาเหตุอื่นควบคู่ไปด้วยนะครับ อันดับที่สี่ เป็นมะเร็งตับเพราะกินผลไม้เป็นประจำจริงหรือ
เป็นความจริงบางส่วน การพาดหัวที่บอกว่าเป็นมะเร็งเพราะกินผลไม้เนี่ยก็อาจจะทำให้คนตื่นกลัวว่ากินผลไม้ไม่ได้ แต่จริงๆก็คือกินผลไม้ที่เสื่อมเสียจากเชื้อราแล้วเชื้อราบางชนิดสร้างสารพิษได้อะฟลาท็อกซินก็เป็นหนึ่งในสารพิษที่ทำให้เกิดมะเร็งตับได้ค่ะ
สรุปแล้วเรื่องนี้จริงบางส่วนผลไม้บางชนิดที่เก็บไว้นานอาจมีการเจริญเติบโตของเชื้อราและสร้างสารพิษที่ก่อมะเร็งได้ แต่ทั้งนี้การพาดหัวข่าวโดยไม่ได้ระบุให้ละเอียดอาจจะสร้างความตื่นตระหนกให้ผู้อ่านต้องระวังครับ อันดับที่สาม กินปลานิลเลี้ยงเสี่ยงมะเร็งสิบเท่าจริงหรือ
ไม่น่าจะใช่นะคะ ไม่น่าจะเป็นเรื่องจริง ปลานิลตามซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เป็นปลานิลจากการเลี้ยง แต่การเลี้ยงเกษตรกรแต่ละพื้นที่นะคะ ก็จะมีการควบคุมการดูแลจากกรมประมงอยู่แล้ว ถ้าเรานำปลานิลประกอบอาหารโดยการปรุงสุกและถูกสุขลักษณะเนี่ยโอกาสก่อให้เกิดเป็นโรคมะเร็งจะไม่เกิดขึ้นเลยค่ะ
เกษตรกรไทยกลุ่มใหญ่ก็ยึดหลักการเลี้ยงปลานิลได้สบายๆไม่ต้องใช้ยา
ไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมีเลย ผมยืนยันได้นะเกษตรกรในประเทศไทยเนี่ยมีการเลี้ยงที่ดี ขอให้ผู้บริโภคมั่นใจได้
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อครับ ปลานิลเลี้ยงในไทยมีการควบคุมมาตรฐานที่เข้มงวด และการนำปลานิลไปประกอบอาหารโดยการปรุงสุกถูกสุขลักษณะ โอกาสก่อให้เกิดมะเร็งแทบเป็นไปไม่ได้ เรื่องนี้จึงไม่ควรแชร์ต่อนะครับ อันดับที่สอง ดื่มน้ำเย็นหลังกินข้าวทำให้เป็นมะเร็งจริงหรือ
คงไม่ได้เป็นความจริงนะครับ คือความจริงคืออย่างนี้ครับว่าน้ำเย็นที่เรารับประทานเข้าไปในร่างกายแล้วนะครับ ร่างกายเราจะมีการปรับอุณหภูมิอยู่แล้ว
เพียงแค่ไม่นานแป๊บเดียวเนี่ยนะครับมันก็จะเริ่มปรับให้เป็นอุณหภูมิปกติของร่างกายคือ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสเอาเข้าจริงๆแล้วการที่กินของร้อนมากเกินไปเช่นกินน้ำชาร้อนๆอยู่ทุกวันทุกวันกับเสี่ยงเป็นมะเร็งด้วยซ้ำเมื่อเทียบกับน้ำเย็นนะครับพอทำให้เกิดมะเร็งที่ช่องคอได้
คือร้อนจัดๆเลยแล้วก็กินด้วยความเร็วเนี่ยมันแน่นอนถ้าชัดเจนเลยก็คือเกิดแผลในในในหลอดคอในอะไรได้ทันทีนะถ้าร้อนมากเราก็คงรู้อยู่แล้ว แต่ถ้ากินร้อนมากๆในเป็นประจำเนี่ยนะฮะทำให้เกิดมะเร็งของทางหลอดคอหลอดอาหารเนี่ยมากขึ้น คืออย่าร้อนมาก
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อครับ การดื่มน้ำเย็นไม่อันตราย และเมื่อดื่มเข้าไปร่างกายจะมีการปรับอุณหภูมิของน้ำให้เท่ากับอุณหภูมิปกติของร่างกายอยู่แล้วนะครับ และอันดับที่หนึ่ง หม้อทอดไร้น้ำมันทำให้อาหารมีสารก่อมะเร็งจริงหรือ
เรื่องนี้จริงนะคะ เมื่อความร้อนสูงที่เราใช้ประกอบอาหารเนี่ยเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียส ก็สามารถทำให้เกิดสารก่อมะเร็ง กลุ่มที่เรียกว่าอะคริลาไมด์ได้ การเกิดอะคริลาไมด์ไม่จำกัดเฉพาะการใช้หม้อทอดไร้น้ำมันเท่านั้นนะคะ การทอดด้วยกระทะก็เกิดอะคริลาไมด์ได้เช่นกันนั้นข้อสังเกตที่เราจะรู้ว่าเนื้อสัตว์อันเนี้ยมันจะมีสารก่อมะเร็งหรือยังนะคะ ที่สังเกตได้ง่ายๆคือผิวที่ไม่เกรียมของเนื้อสัตว์ที่เราเอามาปรุงอาหาร ถ้ามันเริ่มไม่เกรียมมีสีดำก็แสดงว่ามีสารก่อมะเร็งนั้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเวลากินน่ะใช้กรรไกรตัดหรือว่ามีดเฉือนทิ้งก็อย่าไปกินส่วนที่ดำไม่เกรียมตรงนั้นนะคะ
สรุปแล้วเรื่องนี้เป็นไปได้จริงนะครับ แต่ไม่ใช่เฉพาะหม้อทอดไร้น้ำมันเท่านั้น ไม่ว่าการปรุงอาหารชนิดใดที่อาหารผ่านกระบวนการทอดจนไหม้ดำ ไม่ว่าทอดปกติ หรือทอดโดยใช้หม้อทอดไร้น้ำมัน ก็อาจจะมีความเสี่ยงเกิดสารก่อมะเร็งได้ครับ ต้นเหตุของมะเร็งมีหลายปัจจัย แต่การปักใจเชื่อว่าอาหารชนิดหนึ่งเป็นตัวก่อมะเร็งนั้น เราควรศึกษาที่มาของข้อมูลและตรวจสอบความถูกต้องให้แน่ชัดก่อน เพื่อจะได้ไม่หลงเชื่อข้อมูลปลอม และแชร์ออกไปจนอาจสร้างความเข้าใจผิดได้นะครับคุณผู้ชมสามารถรับชมเนื้อหาโดยละเอียดของทั้ง ห้า เรื่องฮิต และคลิปตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกกว่า สองพัน เรื่อง ได้ที่ช่อง YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ สืบให้รู้ ดูให้จริง ไม่ทิ้งคำถาม ก่อนนำออกแชร์นะคะ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม